สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับวันนี้ผมพามาชมปลาแม่น้ำสวยงามครับร้านพี่แมวนะครับ เรามาดูที่ว่า มีปลาอะไรบ้างในร้านนะตอนนี้นะครับ มารับชมกันนะครับ ตู้แรกนะครับปลาตะเพียนทองไทยนะครับ แล้วก็มีกระแห่ด้วยนะ ถ้าอย่างเงี้ยปลากระแห่ ทรงสั้นด้วยนะครับตู้นี้ จะมีตะเพียนทองไทยมีกระแห่ปนกันนะ ตู้ต่อมานะปลา บอเนียวนี่หางก็จะมีอมเหลืองๆนะครีบอมเหลืองนะ สวยนะครับ สวยครับปลาบอเนียว ตัวเป็นสามเหลี่ยมเลยนะ ต่อมาตู้ต่อมาครับตู้นี้นะครับ ตู้นี้ก็จะมีปลากระแห่นะครับตะเพียนทองไทยนะครับ แล้วก็มีตะเพียนทองอินโดก็มีนะปนกันนะครับ แล้วก็มีซักเกอร์เผือกด้วยนะฮะ นะครับ ตู้ต่อมาครับปลาตะเพียนทองอินโดนะครับ เป็นเผือกตาดำนะครับตู้นี้ แล้วก็มีปลาแก้มช้ำด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฉลามหางไหม้ก็มีนะฮะหลุดมาตัวหนึ่ง ต่อมาตู้ล่างนะครับปลาเสือพ่นน้ำนะครับเยอะมาก นะครับเสือพ่นน้ำ ตู้ต่อมานะครับ ด้านนี้ก็เป็นสวายเผือกนะครับ แล้วก็มีปลาตองลายนะ สวายเผือกด้วยนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ เราไปมุมต่อไปนะครับ ต่อมาปลาโกเมนนะครับปลาทองหางยาวนะครับสวยเลยนะครับ แล้วก็มีปลากาแดงนะตัวนี้กาแดง สวยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตะเพียนอินเดียนะครับโดดๆมาอยู่กับ red tail นะ อยู่ตัวเดียวนะครับแล้วก็มี red tail ตัวเล็กนะ ตรงนี้ก็ปลาหมูอินโดนะครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ก็เป็นปลาแรดเผือกนะตัวใหญ่มาก ปลาแรดเผือกตาแดงนะสวยมากตัวใหญ่มาก เห็นไหมฮะ ตัวใหญ่นะเดี๋ยวดูเทียบมือ ตัวจริงใหญ่ใหญ่กว่ามือเยอะครับ เดี๋ยวดูอีกตู้นึงครับนี่เห็นไหมนี่ก็ตัวเบลเลอร์เลย แรดเผือกตาแดงครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะดูจากหัวโหนกด้วย มีหัวโหนกนะตัวใหญ่ สวยนะครับ โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวด้านข้างนิดหน่อยขี้เล่นด้วยเห็นไหมน่ารักนะปลาแรดเนี่ยน่ารัก จะขอกินเนื้อจะเล่นด้วยนะฮะน่ารักมาก ดูตัวต่อไปตัวนี้นะฮะนี่ใหญ่เหมือนกัน เห็นไหมใหญ่เหมือนกันนะฮะ นี่เห็นไหมใหญ่เลย นี่ขี้เล่นนะครับปลาแรดเนี่ยขี้เล่นมาก มาดูตู้ต่อมานะครับ ตู้ต่อมาปลากระโห้ไทยนะครับ โฟกัสหน่อยเนี่ยฮะกระโห้ไทยเป็นฝูงนะหางแดงๆ สวยนะครับสวย ต่อมาตัวนี้ก็สวยนะผมว่าชอบนะปลาแรดเขี้ยวแม่น้ำโขงนะสวยมาก เนี่ยเกล็ดแดงก็มีเขี้ยวเห็นไหมเขี้ยวเนี่ยตัวนี้สวย ใครเอาไปปั้นนี่ได้เลยขี้เล่นด้วย ปลาขี้เล่นอย่างเงี้ยสุขภาพดี นะครับ ขอบเกล็ดเริ่มแดงแล้วเห็นไหมตัวเนี้ย สวยมาก ต่อมานะครับตู้ต่อมาปลาตองลายนะครับ นะสวยนะครับปลาตองลาย ตู้ต่อมานะครับด้านนี้ครับโอ้ตะภาคเหลืองสวยนะหลังยกด้วย ตะภาคเหลืองหลังยกแล้วก็มีตะเพียนทองไทย3ตัวด้วยนะครับ สวยมาก สวยหมดทุกตัวเลยนะครับ ต่อมาตู้ต่อมาด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็เป็นตะเพียนทองอินโดนะครับ ต่อมาด้านนี้ปลาช่อนงูเห่านะครับ ปลาช่อนงูเห่า ไซส์เยาวชนไปปั้นเลยนะครับ มาดูนี่ครับ ต่อมาอันนี้ก็คือฉลามเผือกนะครับ เมืองนอกเรียกว่าฉลามเผือกแต่บ้านเราคือปลาสวายเผือกนั่นเอง แล้วก็มีตะเพียนอินเดียหลงเข้ามาตัวหนึ่งเหมือนกันนะฮะกระดองยาวด้วยตัวนี้ นะครับสวายเผือก เมืองนอกเขาเรียกว่าเหมือนฉลามน้ำจืดนะครับเป็น shark อ่ะ ก็คือปลาสวายบ้านเราเนี่ยแหละ ต่อมาตู้ต่อมานะครับโอ้ตู้นี้ก็เด่นสวยนะครับเป็นตะเพียนแพลตินัมนะครับตาแดงนะครับแล้วก็มีตะเพียนทองอินโดนะครับ ทองอินโดตาแดง นะครับสวยตะเพียนแพลตินัมนี่สวยมาก ต่อมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ ต่อมาตู้นี้ครับปลาตะพากเหลืองนะครับ แล้วก็มีปลากระสูบขีดด้วยนะ กระสูบขีดตัวหนึ่งนะครับด้านหลังแล้วก็มีตะพากเหลืองนะสวยเลย นะครับกระสูบขีดถ้าหยุดตามเขื่อนนี่ตีเหยื่อปลอมมากินแน่นอน สวยครับสวย มาดูตู้ต่อมาสิฮะใกล้ๆ ใกล้เคียงนี้ก็คือกระสูบขีดเป็นฝูงเลยนะสวยนะ แล้วก็มีตะพากเหลืองเช่นเดิมนะครับ ต่อมาตู้ต่อมานะครับก็คือปลาแรดนะครับอันนี้เป็นเผือกตาดำนะครับ สวยนะครับสวย อันนี้ไซส์ก็เด็กๆหน่อยนะไปปั้นได้นะครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ล่างนี้ก็มีปลาออสการ์นะออสการ์ทองกับออสการ์ลายเสือนะครับตัวเล็กนะครับเด็กปั้นเลย เอาไปปั้นได้นะแล้วก็มีปลาแรดเผือกตาแดงครับตัวไซส์เล็กนะครับ อยู่กับปลาแก้มช้ำนะ นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับผม มีไฮไลท์นะครับก็คือมีสวายแก้วนะครับสวายแก้วตัวนี้นะ แล้วก็มีปลาเทพานะเป็น short body ด้วยนะครับ เทพา short body น่ารักนะ ด้านนี้สวายแก้วด้านหลังก็ตะพากเหลืองนะครับ อัดอาหารนิดหน่อยก็อ้วนดีนะครับจะกลมขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปอีกมุมหนึ่งนะครับ นี้นะครับก็ไฮไลท์เหมือนกันนะครับก็คือเป็นปลาน้ำเงินนะครับ ไซส์นี่ผมว่ามี น่าจะมี 17-18 นิ้วได้เลยนะครับ ปลาน้ำเงิน นะฮะ กำลังนอนชิลในยามบ่ายนะครับ ปลาน้ำเงิน สวยนะครับ นี่ตัวนี้หนวดเท่เลยนะ โอเคครับร้านพี่แมวปลาแม่น้ำสวยงามนะครับ ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย